สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เอาน้องออกมาผ่อนคลายนะคะ นุกจะเอาพวกเขาไปนอนในบ้านนะคะ คืนนี้ ให้เขาออกมาเดินเล่นนี่แม่ของเขานะคะ ให้น้องชื่อมาตินนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสีออกโอวัลตินอ่อนๆเลยนะคะ เขาก็น่ารักมากนะคะ ยังดูแข็งแรงอยู่นะคะ น้องมาตินนะคะ เป็นเพศผู้นะคะ เป็นเพศผู้นะ ในบรรดาสี่พี่น้องที่เหลือเนี่ย เขาจะเป็นเพศผู้สาม เป็นเพศเมียหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะคะ แต่ที่ดื้อมากก็คือเชอรี่นะคะ เชอรี่จะดื้อมาก เป็นตัวเมีย แต่ว่าดื้อแบบว่าดูแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าเราก็ไว้ใจไม่ได้ละค่ะ แมวจรเผื่อเขาจะเป็นอะไร เขาเป็นขึ้นมาปุบปับเลยนะคะ เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไร อะไรแอบแฝงในตัวเขานะคะ เห็นเขาร่าเริงแบบนี้อยู่ดีๆน่ะ บทเขาจะเป็น เขาเป็นขึ้นมาเลยนะคะ ก็เลยต้องขอความเมตตาทำวัคซีนให้เขานั่นแหละค่ะ ตอนนี้น้องก็ฟื้นฟูร่างกายอยู่นะคะ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าตัวที่ตาเจ็บก็ยังต้องหยอดตาอยู่นะคะ ทุกวันนี้ นี่แหละค่ะ เอาเขาออกมาไว้แบบนี้ก่อน ผ่อนคลายก่อนแล้ว เดี๋ยวเอาเขาเข้าบ้านจะได้หยอดตาง่าย ป้ายตาให้นะคะ อันนี้ก็รุ่นโตเขากินอาหารกันนะคะ มาถึงบ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะ นุกกลับถึงบ้านไปโรงเรียนทั้งวัน วันนี้กลับมาก็ประมาณ 5 โมงเย็นก็หาข้าวให้เด็กๆกินก่อน แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ